รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรากลับมาพร้อมกับแบรนด์นี้นะครับ Colandas นั่นเองนะครับเราเคยนำเสนอกันไปแล้วนะครับเรื่องราวของการดื่มน้ำเราจำเป็นที่จะต้องดื่มน้ำที่สะอาดและก็บริสุทธิ์นะครับเหมือนกันครับการใช้น้ำเองนะครับไม่ว่าจะล้างหน้าอาบน้ำหรือแม้กระทั่งล้างพืชผักอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่เราใช้ทานเนี่ยก็ต้องสะอาดด้วยวันนี้ผมบอกคุณผู้ชมเลยว่ามากับโปรสุดพิเศษนะครับจาก
ค่ะ อืม
Colandas นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ Colandas กลับมานะคะ พร้อมกับเครื่องกรองน้ำแบบ 2 ขั้นตอนนั่นเอง ซึ่งใน 1 เซตนะคะ คุณจะได้นะคะ ชุดกรองน้ำนะคะที่เป็นเครื่องกรองน้ำ2 ขั้นตอน 1 ชุดนะคะ พร้อมกับไส้กรอง 2 ขั้นตอนนะคะ แล้ววันนี้พิเศษสุดแถมฟรีนะคะกับไส้กรองหยาบนะคะ ขนาด 1 ไมครอนอีก 1 ชิ้นนั่นเอง ทั้งเซตนี้คุณผู้ชมค่ะจากราคาปกติคือ 1,780 บาท
จ้ะ
แต่ว่าวันนี้พิเศษสุดเซตนี้คุณเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้นค่ะ
พิเศษมากๆนะครับ990 บาทนะครับแต่ต้องโทรหาเราตอนนี้ที่ 02 ครับ 6660188 ย้ำ 02 666 0188 นะครับเราเคยเจอข่าว
ค่ะ อืม
น้ำประปามาถึงบ้านเนี่ยนะฮะโอ้โหทำไมกลิ่นมันแรงจังเลยทำไมสีมันดูแบบโอ้โหไม่น่าใช้เลย
ถูกต้องและน้ำประปาที่มันสกปรกแบบนี้คุณผู้ชมคะเปิดออกมาเป็นสีแดงมีความขุ่นแบบนี้มันส่งผลอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคผิวหนังต่างๆ ยิ่งบางคนเนี่ยมีเด็กมีแบบผู้สูงอายุในบ้าน เปิดน้ำมาล้างผักล้างของใช้ล้างหน้าอาบน้ำเกิดโรคภูมิแพ้ต่างๆมากมาย
ใช่น้ำบางทีมีกลิ่นมีสีนะฮะหรือบางทีสีเนี่ยนะฮะใสเหมือนปกติเลยแต่จริงๆแล้วสารที่มันอยู่ข้างในเนี่ยที่มันซ่อนอยู่เนี่ย
ค่ะ อืม
ตาเรามองไม่เห็นคุณผู้ชมวันนี้เราต้องดักไว้ก่อนนะเพราะอะไรประเทศไทยของเราเราไม่เคยได้ยินข่าวว่าเปลี่ยนท่อกันเถอะ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องเรามาเปลี่ยนท่อกันทั้งจังหวัดคงไม่มีนะครับท่อที่เราใช้อยู่ที่เราส่งน้ำกันเนี่ยนะครับเป็นท่อที่เราใช้มาไม่รู้กี่ปีผมว่าผมยังไม่เกิดด้วยซ้ำวันนี้เราสามารถดักสิ่งสกปรกต่างๆนี้ได้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาที่เกิดขึ้นกับลูกของเรา
เออ เออ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สิวขึ้นผดผื่นนะฮะหรือคนที่เรารักอย่างผู้ใหญ่ผู้สูงอายุอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
ไม่ควรที่จะเจอสารเคมีเลยนี่ภรรยาผมเป็นอย่างนี้เลยนะแพ้
ใช่ไหม เกิดอาการคันบางทีต้องไปเสียเงินหาหมอครั้งหนึ่ง
คันใช่
4-5 พันนะคุณผู้ชมเพราะนี่แหละปัญหามันเริ่มต้นจากน้ำที่เราใช้ในบ้านค่ะ
เอางี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะว่าท่อนี้นะฮะถูกต่อมาจากประปานอกสตูดิโอนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดน้ำดูกันเปิดเลยเห็นไหมสีใสๆแบบนี้
อืม นี่ เปิดมาก็ดูปกตินะพี่วิน
หน้าใสๆแต่ไม่รู้ข้างในมีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับเห็นไหมสีใสแบบนี้เลยนะครับอ่ะ
<chuckles> ค่ะ อืม
เดี๋ยวขอวางก่อนนะครับให้เห็นสีแล้วปกตินะครับ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวมาดูกันอย่างที่บอกว่าปัญหาคือท่อครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูตรงนี้นะครับว่า
อืม
ไม่ได้ล้างเลยใช้นานๆมีอะไรบ้างโอ้โหคุณ
โอ้โห
เนี่ย
เฮ้ยจับกันเป็นก้อนแบบนี้เลยนะ
เป็นตะกันเลยแล้วเป็นเมือกด้วยนะคุณเนี่ยดูดีๆดิเห็นไหมเนี่ยเราไม่เคยล้างเราไม่เคยเช็ดเลยแล้วท่อต่างๆที่ก่อนมาถึงบ้านเรามันจะสกปรกขนาดไหนอะคุณ
โอ้ นี่คุณผู้ชมเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนเนี่ยอันนี้สามารถ
วาย
search ได้ในอินเทอร์เน็ตได้เลยคุณผู้ชมขาว่าน้ำที่มันมาเนี่ยมันอาจจะสะอาดก็จริงแต่เมื่อมันผ่านท่อประปาท่อในบ้านของเราที่ไม่เคยผ่านการทำความสะอาดผ่านการเปลี่ยนคุณผู้ชมเห็นไหมตะกันสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยมันอยู่ด้านในท่อซึ่งเป็นจุดที่น้ำมันวิ่งผ่านด้วยนะพี่วิน
คุณขออ้วกนิดนึงได้ไหมอะนี่คือ้น้ำที่มาถึงบ้านเราเหรอ
โอ ใช
และเราอาบเราล้างหน้าขอโทษนะฮะบ้วนปากด้วยโอ้โหบางทีแบบหลุดเข้าคอคุณผู้ชมเนี่ยแหละอย่างที่บอกว่าไม่เคยได้ยินข่าวว่าเรามาเปลี่ยนท่อประปากันทั้งจังหวัดทั้งประเทศเราไม่เคยได้ยิน
่ โอ้โห น่ากลัว จริง
ดังนั้นท่อมันเป็นแบบนี้แหละนะครับวันนี้เราก็เลยแนะนำเลยนะครับวันนี้ราคาไม่แพงด้วย990
ค่ะ
บาทมาดูกันก่อนหน้าตาของเครื่องนี่อยู่ตรงนี้
ลักษณะแบบนี้เลย
นะครับ ใครโทรหาเราตอนนี้นะราคาสุดพิเศษเลยนะครับเราจะได้เซตนี้ไปเซตนี้เนี่ยผมบอกเลยคุณพ่อบ้านติดตั้งได้
ค่ะ
ติดตั้งได้ง่ายๆเลยนะครับอุปกรณ์มาให้พร้อมนะครับยกเซตแบบนี้เลยและวันนี้ที่พูดไปว่านี่คือเครื่องกรองน้ำ2ขั้นตอน
ค่ะ
เรามาดูกันก่อนขั้นตอนที่1นะครับไส้กรองจะเป็น PP 1 ไมครอนนะครับตัวนี้จะดักจับคือ1ไมครอนนี่ละเอียดมากเลยนะ
ค่ะ ใช
จะดักจับพวกอะไรทรายกรวดตะกอนเมื่อกี้เห็นเหลืองๆที่มาอยู่ตามท่อใช่ไหมภายในอ่ะเนี่ยแหละมันจะช่วยดักจับนะครับตัวนี้ก็จะทำให้น้ำสะอาดขึ้นระดับหนึ่งก่อน
่ ค่ะ ค่ะ
พร้อมที่จะไปใช้งานแต่บางทีพวกคลอรีนสารแขวนลอยต่างๆมันจะมีอีกขั้นหนึ่งใช่ไหม
ใช่วันนี้เราเลยมีขั้นตอนที่2ให้คุณผู้ชมค่ะนี่คือขั้นตอนที่2นะคะก็คือเป็นไส้กรองที่เรียกว่า CTO ตัวนี้สามารถกรองได้แบบ5ไมครอนตัวนี้นะคะผลิตจากบล็อกคาร์บอนคุณผู้ชมค่ะเป็นการผลิตนะคะจากสารกรองเกล็ดคาร์บอนนำมาอัดเป็นแท่งรุ่นนี้นะคะขั้นตอนนี้จะช่วยดูดพวกสารเคมีโลหะหนักต่างๆพวกสารคลอรีนตะกั่วปลอดซึ่งขั้นตอนนี้สามารถใช้งานได้ถึง12เดือนเลยสำหรับไส้กรองนี้
ใช่ส่วนขั้นตอนที่1เนี่ยนะฮะก็สามารถใช้งานได้ถึง 6-8 เดือนนั่นเองนะครับนี่แหละคือเวลาที่น้ำเราจะใช้นะมันก็ควรที่จะต้องผ่านขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ไปนะครับคราวนี้อย่างที่บอกนะครับเมื่อไปติดตั้งเรียบร้อยต่อสายเรียบร้อยน้ำอินน้ำเอาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับน้ำทั้งหมดก็จะผ่านเครื่องกรองที่คุณติดตั้งอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูงี้ก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้นะฮะคือน้ำที่ผมเอาตักตรงเนี้ยตรงคลองมาเลย มันก็จะมีพวกเศษดิน
ค่ะ
นะครับตะกอนอะไรต่างๆที่อยู่ด้านในเห็นไหมดำๆแบบนี้ไม่พร้อมจะใช้งานครับบอกเลยอ่ะผมจะต่อสายเข้าไปนะเข้ากับเครื่องเรียบร้อยปลายทางก็คือมีแก้ว
ค่ะ ค่ะ นี่ตัวนี้นะ
เดี๋ยวให้วันใหม่เปิดครับแล้วก็เดี๋ยวดูว่าน้ำดำๆตรงนี้ผ่าน2ขั้นตอนแล้วจะเป็นอย่างไรเชิญครับ
อ่ะ มาดูกันนะคุณผู้ชมคะจากน้ำดำๆพอผ่านเครื่องกรองน้ำ 2ขั้นตอน2 ขั้นตอนจาก
ไหน เฮ้ย
Colandas แล้วคุณผู้ชมดูนะ
นี่
นี่คือตัวเครื่องเขาเริ่มทำงานแล้วนะแล้วน้ำที่ออกมาเป็นไงพี่วิน
โอ้โห เดี๋ยวนะสีดำๆตอนนี้เป็นสีใสๆปรบมือให้เขาหน่อยโหเขาดีจริงเขาดีจริง
โอ้โห เนี่ย คือตอนนี้ดูเบื้องต้นเนี่ยโอเคและสะอาดไม่ดำเหมือนก่อนที่จะผ่านการกรอง
ครับ ผมขอนิดนึงได้ไหมฮะนี่ครับผมหยิบมาเลยนะฮะนี่แล้วผมวางตรงนี้เลยครับนี่ให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าจากน้ำสีดำๆเห็นไหมแล้วผมมีน้ำทั่วๆไปด้วยคราวนี้เดี๋ยวเราเห็นแล้วว่าสีใสเดี๋ยวมาเทสกันหน่อยนะครับว่าด้านในมีอะไรซ่อนอยู่ผมเอาน้ำที่ผ่านเครื่องกรอง
ค่ะ ค่ะ
Colandas นะครับออกมาขอประมาณสัก20มิลลิลิตรนะครับใส่ลงไปนะครับอีก10มิลลิลิตรนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรซ่อนอยู่ไหมเพราะว่าผมมีตัว
ค่ะ
test นะครับพวกคลอรีนหรือสารแขวนลอยต่างๆเอาน้ำทั่วๆไปครับที่ไม่ผ่านไส้กรองของเขานะครับใส่ไปในปริมาณที่เท่ากัน20มิลลิลิตรนะครับใส่ไปเลย
ค่ะ ค่ะ นี
อ่ะ
่
น้ำยาทดสอบนะครับผมจะหยดลงไป4หยดนะครับให้คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับว่าผลที่แตกต่างสีเหมือนกันเนี่ยแต่ข้างในแตกต่างอย่างไรมาดูกันครับเห็นไหม
อ่ะ หยดทั่วๆไปก่อนนะ
นี่นะครับแล้วก็หยดลงไปคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับเมื่อผมหยดลงไปปั๊บเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีส้มเข้มๆเลย
ค่ะ
นั่นหมายความว่าด้านในเนี่ยมันมีคลอรีนอยู่นะครับเห็นไหมฮะที่มันอยู่ข้างล่างเขย่านิดนึงนะครับแกว่งมันขึ้นมาเห็นไหมครับสีส้มๆเนี่ยแสดงว่าด้านในเห็นใสๆแต่มันมีสิ่งปลอมแปลงอยู่ข้างในอย่างสารคลอรีนต่างๆแต่ Colandas ของเราใสเลยเห็นไหมสีส้มๆเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรจะเป็นสีขาวๆใสๆแบบนี้เป็นไงสุดยอดฮะ
ค่ะ นี่คุณผู้ชมฉะนั้นย้ำเลยว่าน้ำสะอาดมองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่รู้แต่จริงๆแล้วอาจจะแฝงด้วยสารเคมีต่างๆฉะนั้นเครื่องกรองน้ำสำคัญและจำเป็นมากและก็มีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปคุณผู้ชมอย่างอันนี้เป็นเครื่องกรองน้ำ2ขั้นตอนนะคะ2ขั้นตอนนี้เขาขายในราคา 1,390 บาทหรือจะเป็นอีกแบบหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ2ขั้นตอนเหมือนกันอันนี้ฮิตมากนะคุณผู้ชม2ขั้นตอนราคาเขาขาย
จ้ะ
1,590 บาทหรือจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็2ขั้นตอนเหมือนกับเราเลยแต่ว่า1เซตของเขาไม่ได้มีของแถมนะราคาอยู่ที่ 1,790 บาทพี่วิน
แต่ละอย่างที่คุณหามาเนี่ยคือโอ้โหแพงทั้งนั้นเลยแพงกว่าเราหมดเลยวันนี้ฮะเราให้คุณจ่ายไม่ถึงพันทั้งหมดนี้นะครับคุณจะได้ไปและติดตั้งได้อย่างง่ายๆเลยนะครับกับ Colandas นะครับเครื่องกรองน้ำ2ขั้นตอนเฉพาะจุดวันนี้ตัวเครื่องมีให้อุปกรณ์ให้พร้อมเลยนะครับไส้กรองก็มีนะครับวันนี้ให้ไส้กรองแบบตะกอนหยาบนะฮะไส้กรองตะกอนหยาบแล้วก็ไส้กรองแบบคาร์บอนอัดแท่งแล้วยังฟรีให้อีกหนึ่งไส้กรองนะครับเป็นไส้กรองหยาบนั่นเองขนาด1ไมครอนนะครับทั้งหมดนี้รวมๆแล้วเนี่ยคือ
ค่ะ ค่ะ
1,780 บาทวันนี้ไม่ต้องจ่ายจ่ายไม่ถึง 1,990 บาทเท่านั้นครับ
ย้ำว่าเป็นราคาพิเศษเฉพาะตอนนี้เท่านั้นคุณผู้ชมค่ะอย่ารอช้า Colandas กลับมาต้องรีบจับจองนะที่เบอร์ 026660188 ค่ะ
นอกจากน้ำที่เราใช้ดื่มแล้วน้ำที่เราใช้ตามจุดต่างๆในบ้านก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะบ่อยครั้งที่เราต้องพบกับน้ำไม่ใสสกปรกมีกลิ่นมีสิ่งแปลกปลอมในน้ำใช้แล้วมีอาการคันผื่นขึ้นเป็นสิวหรืออันตรายถึงขั้นเป็นโรคผิวหนัง วันนี้ขอเสนอ Colandas เครื่องกรองน้ำ2ขั้นตอนเฉพาะจุดที่สามารถติดตั้งตามจุดต่างๆของบ้าน ห้องน้ำ ห้องครัวได้อย่างสะดวก ไส้กรองขั้นตอนที่ 1 ผลิตจากโพลีเพปโพลีน กรองขนาด 1 ไมครอน ช่วยดักทราย ขจัดตะกอน สนิมไส้กรอง ขั้นตอนที่ 2 ผลิตจากโพลีเพปโพลีน กรองขนาด 5 ไมครอน ช่วยดูดจับสี เคมี และโลหะหนักต่างๆ เพียงเท่านี้คุณก็จะมีน้ำที่สะอาด ใส ไร้กลิ่น ไร้ตะกอนไว้ใช้ในบ้านได้อย่างสะดวก จะใช้ล้างผักผลไม้ของกินเพื่อประกอบอาหาร หรือใช้ล้างหน้าอาบน้ำได้อย่างสะดวกใจยิ่งขึ้น ไม่ต้องกังวลกับปัญหาเดิมๆอีก ด้วย Colandas เครื่องกรองน้ำ2ขั้นตอนเฉพาะจุด
คุณผู้ชมคะวันนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะกับ Colandas นะคะเครื่องกรองน้ำแบบ 2 ขั้นตอนเฉพาะจุด วันนี้โปรโมชั่นสุดพิเศษนะ1เซตเนี่ยคุณจะได้นะคะเซตที่เป็นเครื่องกรองน้ำพร้อม body แบบนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับไส้กรองตะกอนหยาบและไส้กรองคาร์บอนอัดแท่งคุณผู้ชมคะ1เซตแบบนี้แล้ววันนี้พิเศษสุดแถมฟรีนะคะกับไส้กรองหยาบนะคะขนาด1ไมครอนอีก1ชิ้นทั้งเซตนี้จากราคาเต็มเนี่ยคือ 1,780 บาทแต่วันนี้พิเศษสุดนะเซตนี้คุณเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่990 บาทเท่านั้นค่ะ
ถือว่าราคาพิเศษมากนะครับ แล้วก็มีของแถมให้ด้วยนะครับอ่ะรีบโทรมาก็แล้วกัน 026660188 ย้ำ 026660188 นะครับ เชื่อไหมว่าคนเราอ่ะไม่ค่อยใส่ใจเรื่องเอาน้ำมาล้างหน้า
ค่ะ
มาอาบมาบ้วนปาก หรือแม้กระทั่งเอาน้ำที่เป็นน้ำก๊อกธรรมดาเนี่ยมาล้างผัก
ค่ะ
แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ว่าน้ำที่มาถึงบ้านของคุณมันสะอาด มันเดินทางมาไกลขนาดไหน
ค่ะ
มันผ่านท่อ
โอ้โห
ที่มันมีอายุกี่ปีอะคุณ
นั่นน่ะสิท่อที่ไม่เคยเปลี่ยนท่อที่ไม่เคยทำความสะอาดมีทั้งความขุ่นเหม็นคาวสีที่มันขุ่นแล้วเอามาใช้ล้างทำความสะอาดผักเราก็ต้องเอาไปกินพี่วีนบางทีเอามาล้างหน้าหน้าเกิดอาการแพ้หมอผิวหนังเนี่ยเขาบอกเลยนะว่า 80% ของสำหรับคนที่แพ้บนผิวหนังเนี่ยคือเรื่องของน้ำเป็นหลัก
บางคนป่วยบางคนไม่สบายไม่รู้สาเหตุนะครับว่าเกิดจากอะไรคุณลองคิดย้อนกลับไปก็แล้วกันนะครับเวลาคุณจะล้างผักคุณต้องใช้น้ำ
ค่ะ
เวลาคุณจะอาบน้ำหรือล้างหน้าคุณก็ต้องใช้น้ำที่ผ่านก๊อกมาแบบนั้นยิ่งต่างจังหวัดอันนี้ผมไม่ได้ว่าและไม่ได้แบ่งชนชั้นนะครับแต่ต่างจังหวัดเอาพูดตรงๆว่าอาจจะมีท่อที่เก่าหน่อยบางจังหวัดบางหมู่บ้านบางตำบลเนี่ยเขาเป็นน้ำประปาหมู่บ้าน
ค่ะ อืม
บ้านแฟนผมที่เชียงใหม่เป็นน้ำประปาหมู่บ้าน
ค่ะ อ๋อ
สิ่งที่ได้มาคืออะไรคือน้ำมันค่อนข้างมีความด่างเยอะ
ค่ะ อืม
รู้เลยอาบน้ำถูสบู่เนี่ยสบู่มันไม่หมดสักที
<chuckles> มันจะลื่นๆอืม
แต่วันนี้ถ้าเกิดคุณมีเครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับจะมีตัวหนึ่งที่เป็นไส้กรองคาร์บอนมันจะช่วยปรับความเป็นด่างแล้วก็กรดด้วยดังนั้นอาการต่างๆที่คุณเคยป่วยคุณเคยแพ้ผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะและที่สำคัญเลยเซตนี้นะของแบรนด์ Colandas เนี่ยเขามาพร้อมกับ body ที่สวยงาม สามารถนำไปติดตั้งเองและเป็นการกรองแบบ 2 ขั้นตอนเฉพาะจุด อุปกรณ์ทุกอย่างให้คุณไปครบและที่สำคัญเขามาพร้อมกับไส้กรอง 2 ขั้นตอนก็คือไส้กรองตะกอนหยาบและไส้กรองคาร์บอนอัดแท่งเนี่ยเห็นไหมอุปกรณ์ทุกอย่างคือมีให้ครบไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเลย
ถูกต้องนะครับผมว่ายากสุดก็เจาะแหละนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างในรายการของเราก็ตั้งแค่นั้นนะฮะก็สามารถใช้ได้เลยทุกอย่างประกอบเอานะครับทั้งหมดนี้มีอุปกรณ์ให้พร้อมเวลาเราจะใช้ล้างหน้าเราจะมั่นใจ
ใช่ ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยผมบอกเลยนะความสวยเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเงินทองไม่เท่าไหร่แต่ชั้นหน้าต้องสวยก่อน
ที่สุด
ล้างไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นคลอรีนหรือสารอะไรที่มันแฝงมากับน้ำใสๆเนี่ยกรี๊ดนะคุณกรี๊ดไหมถ้าสิวขึ้นเห่อเต็มหน้าเนี่ย
ค่ะ โอ้กรี๊ดแน่นอน ใช่กรี๊ดแล้วต้องไปเสียเงินหาหมอรวมถึงแม่แม่ที่มีลูกหรือคุณลูกเองที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่น้ำที่ใช้ล้างทำความสะอาดผลไม้ผักต่างๆที่ให้ลูกของเรารับประทานเนี่ยคุณผู้ชมคะก็ต้องเป็นน้ำที่สะอาดด้วยเราถึงจะมั่นใจว่าเอาอะไรให้ลูกกินนั่นเอง
ใช่นะครับวันนี้ต้องกลับมาถามนะฮะว่าวันนี้คุณพร้อมหรือยังผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นเรื่องใหม่ใครมาซื้อเครื่องกรองมาล้างผักไม่ใช่เรื่องแปลกในต่างประเทศเขาทำกันมีแต่ประเทศไทยนี่แหละนะครับที่เรามองข้ามและพยายามจะปิดตาไว้แล้วบอกโอเคไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรล้างก็สะอาดแล้ววันนี้ต้องเปิดใหม่เปิดเขาเรียกว่าเปิดมุมมองใหม่เปลี่ยนทัศนคตินะครับเราจะเอาน้ำมาใช้อะไรเพื่อการกินผักผลไม้ล้างหน้าอาบน้ำเราต้องมั่นใจว่าน้ำทุกหยดที่ออกมาใช้จะต้องผ่าน
ค่ะ
Colandas ของเรา
ใช่แล้ว
แล้วตัวนี้2ขั้นตอนขั้นที่1ไส้กรองแบบความละเอียด1ไมครอนผมบอกเลยละเอียดมาก
ค่ะ
นะครับมันจะช่วยดักจับต่างๆทรายกรวดตะกอนขั้นตอนที่2 5ไมครอนนะครับปรับความเป็นด่างความเป็นกรดแล้วก็เอาพวกสารต่างๆที่มันแฝงอยู่หายออกไปคุณจะเอาน้ำไปหุงข้าวก็ได้
ค่ะ ได
นะค้รับคุณจะเอาน้ำไปล้างผักก็ได้เนี่ยมันจะยิ้มมันจะมีความสุขในครอบครัว
ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะ2ขั้นตอนนี้มันจะเปลี่ยนคุณภาพชีวิตคุณเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นในราคาเพียงเซ็ตละ990 บาทเท่านั้นฉะนั้นวันนี้อย่ารอช้าจัดไปเลยนะคะกับ Colandas ค่ะเครื่องกรองน้ำแบบ2ขั้นตอน1เซตคุณจะได้ตัว body ที่เป็นตัวเครื่องพร้อมกับไส้กรองนะคะทั้งไส้กรองแบบตะกอนหยาบและไส้กรองแบบคาร์บอนอัดแท่งและวันนี้พิเศษสุดแถมเพิ่มให้นะกับไส้กรองหยาบนะคะขนาด1ไมครอนอีก1ชิ้นนั่นแปลว่าทั้งเซตนี้จากราคาเต็มเนี่ยถ้าเขาขายข้างนอกเนี่ยคือ 1,780 บาทแต่วันนี้อยู่กับเราเซตนี้จ่ายแค่990 บาทเท่านั้นค่ะ
ผมบอกเลยราคานี้ไม่แพงนะครับหาซื้อข้างนอกอาจจะไม่ได้ด้วยคุณภาพแบบนี้990 บาทเท่านั้นรีบกดโทรศัพท์หาเราที่02ครับ6660188ย้ำ02 6660188ครับ
และทั้งหมดนี้นะคะคือสินค้าดีมีคุณภาพคุณสามารถเช็คสินค้าก่อนจ่ายเงินได้ด้วยนะคะ
นอกจากน้ำที่เราใช้ดื่มแล้วน้ำที่เราใช้ตามจุดต่างๆในบ้านก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะบ่อยครั้งที่เราต้องพบกับน้ำไม่ใสสกปรกมีกลิ่นมีสิ่งแปลกปลอมในน้ำใช้แล้วมีอาการคันผื่นขึ้นเป็นสิวหรืออันตรายถึงขั้นเป็นโรคผิวหนัง วันนี้ขอเสนอ Colandas เครื่องกรองน้ำ2ขั้นตอนเฉพาะจุดที่สามารถติดตั้งตามจุดต่างๆของบ้าน ห้องน้ำ ห้องครัวได้อย่างสะดวก ไส้กรองขั้นตอนที่ 1 ผลิตจากโพลีเพปโพลีน กรองขนาด 1 ไมครอน ช่วยดักทราย ขจัดตะกอน สนิมไส้กรอง ขั้นตอนที่ 2 ผลิตจากโพลีเพปโพลีน กรองขนาด 5 ไมครอน ช่วยดูดจับสี เคมี และโลหะหนักต่างๆ เพียงเท่านี้คุณก็จะมีน้ำที่สะอาด ใส ไร้กลิ่น ไร้ตะกอนไว้ใช้ในบ้านได้อย่างสะดวก จะใช้ล้างผักผลไม้ของกินเพื่อประกอบอาหาร หรือใช้ล้างหน้าอาบน้ำได้อย่างสะดวกใจยิ่งขึ้น ไม่ต้องกังวลกับปัญหาเดิมๆอีก ด้วย Colandas เครื่องกรองน้ำ2ขั้นตอนเฉพาะจุด
คุณผู้ชมคะตอนนี้ขอบคุณสายจากทั่วประเทศหลายบ้านเห็นความสำคัญแล้วว่าน้ำที่เราใช้อยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะไม่สะอาดจริงๆเพราะอะไรคุณผู้ชมน้ำสะอาดก็จริงแต่เนี่ยตัวท่อต่างๆที่มันเป็นท่อประปาของสาธารณะเอ่ยที่บ้านของเราเอ่ยเวลามันเผามาเห็นไหมคุณผู้ชมมันมีทั้งตะกันนะคะคราบสิ่งสกปรกต่างๆเหล่านี้แล้วมีตรงบริเวณด้านในท่อที่น้ำวิ่งผ่านฉะนั้นเนี่ยพอมันมาถึงบ้านเรามันจะทำให้น้ำสะอาดได้ยังไง
ครับ ครับ นั่นน่ะสิไม่เชื่อนะลองไปเปิดแท้งน้ำดูก็ได้นะครับเปิดดูเลยอย่าหล่นลงไปนะไปดูว่าข้างล่างเนี่ยมันสกปรกขนาดไหนผมเคยไปเปิดดูแล้วผมแบบอุ้ยแล้วเราเอาไปใช้ยังไงเนี่ยวันนี้แนะนำนะครับเป็นเครื่องกรองน้ำนะครับจาก
ค่ะ
Colandas นั่นเองเป็น2ขั้นตอนนะครับอันนี้เนี่ยผมบอกว่ามันจะจำเป็นถ้าติดตั้งในครัวนะมันจะสะอาดขึ้นในการที่จะประกอบอาหารนะครับติดตั้งในห้องน้ำก็ได้ก็จะสะอาดขึ้นในเรื่องของการใช้ล้างหน้าอาบน้ำนะครับสามารถทำได้ไม่ใช่เรื่องแปลกต่างประเทศเขาทำกันแล้วนะครับคราวนี้ผมแนะนำให้ดูตัวเครื่องตัวนี้
ค่ะ ค่ะ นี่
ถ้าคุณซื้อไปตัวนี้แบบนี้หน้าตาแบบนี้จะไปให้ที่บ้านเลยอุปกรณ์ครบ
ค่ะ
เจาะก็ได้นะครับหรือถ้าไม่เจาะจะวางไว้ก็ได้เพราะในรายการก็วางไว้แต่เจาะไว้เนี่ยถาวรใช้งานยาวๆดีกว่านะครับคราวนี้พอติดตั้งเรียบร้อยแล้วเขาจะให้ตัวไส้กรองไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องงงนะครับเอาดูง่ายๆมีสีขาวและสีดำ
ค่ะ
เอาสีขาวก่อนนะฮะตรงนี้นะครับสีขาวแบบนี้นะครับคือไส้กรองขั้นที่1นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นการกรองละเอียด1ไมครอนนะครับอันนี้วัสดุจะเป็นไส้กรอง PP นะครับจะดักพวกสารแขวนลอยต่างๆทรายตะกอนสนิมเมื่อกี้ที่อยู่ในท่อนะครับจะช่วยทำความสะอาดแล้วก็กรองไม่ให้มันหลุดเข้าไปในขั้นตอนที่2อายุการใช้งานถือว่านานนะ
ค่ะ
6-8 เดือน
อันนี้คือขั้นตอนที่1นะคุณผู้ชมพอมาถึงขั้นตอนที่2ค่ะก็คือไส้กรองตัวนี้เรียกว่าเป็น CTO เป็นไส้กรองเป็นบล็อกคาร์บอนนะคะผลิตจากนะคะสารกรองเกล็ดคาร์บอนสามารถกรองได้แบบ5ไมครอนตัวนี้เขาเป็นการเอานะคะสารกรองเกล็ดคาร์บอนเนี่ยมาอัดเป็นแท่งช่วยเรื่องของการดูดสารเคมีโลหะหนักต่างๆสารคลอรีนตะกั่วปลอดซึ่งขั้นตอนนี้คุณผู้ชมคะสามารถใช้งานได้ถึง12เดือนหรือว่า1ปีเลย
ถูกต้องนะครับแล้ววันนี้ใครกดหาเรานะครับราคาก็สุดพิเศษ990 บาทเราแถมไส้กรองหยาบให้อีก1ชิ้นด้วยคุณผู้ชมกดมาดีกว่าตอนนี้เพราะว่าสายเยอะมากๆนะครับเบอร์อยู่ที่หน้าจอแล้วนะครับเราอยากให้คุณภาพชีวิตของคุณ
ค่ะ
ดีขึ้นเริ่มต้นที่บ้านของคุณแล้วก็ตัวคุณนั่นเองนะครับพอติดตั้งเรียบร้อยเห็นไหมผมบอกแล้วมันง่ายอย่างในรายการก็ตั้งไว้แบบนี้ไม่ได้เจาะเพราะบางทีคุณผู้หญิงดูอยู่ตอนนี้ไม่มีสามีไม่มีผู้ชายอยู่ที่บ้านเจาะได้ไหมวางไว้ก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมต่อท่อเรียบร้อยแล้วก็ไปตักน้ำที่เอาบอกตรงๆว่าสกปรกคลองข้างๆเนี่ยตักมาเห็นไหมมีทรงมีทรายมีเศษตะกอนต่างๆต่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้วันใหม่นะครับพอเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยน้ำจะเดินทางผ่านขั้นตอนที่1นะครับ1ไมครอน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ขั้นตอนที่2 2ไมครอนแล้วเดี๋ยวมาดูว่าน้ำจะเป็นอย่างไรเชิญครับ
มาลองดูคุณผู้ชมขาจากน้ำดำๆนะคุณผู้ชมขาพอผ่านเครื่องกรองน้ำ2 ขั้นตอนจากโคลั่นดัสคุณเห็นไหมว่าสีน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลย
นี จริงคุณจากน้ำสีดำๆเห็นป่ะกลายเป็นสีขาวขอปรบมือให้เขาหน่อยฮะเขาทำได้ดีมากๆ
เนี่ยเห็นไหม โอ้โห นี่คุณผู้ชมดูด้วยตาเปล่าเรารู้สึกได้เลยว่าน้ำที่ผ่านตัวเครื่องกรองเนี่ยสะอาดขึ้น
ผมขอนะฮะนี่ครับวันใหม่ครับหยิบให้ผมนิดนึงนะครับแล้วก็ให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับว่านี่ฮะวางไว้ตรงนี้ โอ้โหต่างกันเยอะมากนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ผมมี2แก้วเปรียบเทียบกันนะครับโดยผมจะใช้ตัวนี้ที่เป็นตัววัดคลอรีนนะครับเอาน้ำออกมาก่อนจากเครื่องกรองน้ำของเรา
อืม
Colandas นะครับขอประมาณสัก20มิลลิลิตรนะครับใส่ลงไปในหลอดทดลองนะครับอันนี้เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์โอ้โหตอนเด็กตื่นเต้นมากวันนี้ได้ใช้ความรู้แล้วอ่ะดึงเข้ามาอีก10มิลลิลิตรใส่เข้าไป
นี่ ค่ะ <laughs> ค่ะ แบบนี้
นะครับน้ำจากเครื่องกรอง Colandas ครับและน้ำทั่วๆไปที่ไม่ผ่านเครื่องกรองที่เราใช้กันอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
ใช้กันทุกวันเนี่ยล้างหน้านะครับอาบน้ำหรือว่าคิดว่ามันสะอาดเอามาล้างผักผลไม้ต่างๆแล้วมากินกันมาดูครับว่าเห็นใสๆเหมือนกันแต่ข้างในมีอะไรแฝงไหมหยดลงไปฮะเป็นตัว test คลอรีนนะครับ
อืม ค่ะ อืม นี่ ค่ะ
นี่หยดไป4 หยด
หยดลงไปแบบนี้
คุณเห็นไหมเห็นไหม
ทุกขั้นตอนเราทำเหมือนกันหมดเลย
เห็นไหมคุณดูนี่ผมหยดไปแล้วนะฮะแต่สีไม่เปลี่ยนเลยน้ำจากไส้กรองของเครื่อง
อืม อ๋อ
Colandas นะครับ2ขั้นตอนคุณดูทั่วไปเห็นไหมเดี๋ยวเห็นไม่ชัดผมขออนุญาตแกว่งนิดนึงนะฮะนี่แกว่งหน่อยแกว่งหน่อยคุณจะเห็นไหมครับว่ามันจะกลายเป็นสีส้มนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ของเรานะครับผ่านเครื่องกรอง Colandas ไม่เป็นไรเลยสีใสเลยแสดงว่าอะไรนี่สีส้มแบบนี้มีคลอรีน
อืม อืม ค่ะ
ระดับสูงสุดด้วยนะ
อืม
แต่ถ้าเกิดไปดูครับจากขั้นตอน2ขั้นตอนนี้จาก Colandas คือมันใสเลยคุณ
นะ
เป็นไง
จะนะคะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดคุณผู้ชมคะจะดีกว่าไหมถ้าคุณเปลี่ยนจากน้ำธรรมดาที่มันสกปรกอาจจะทำให้เกิดอาการภูมิแพ้แสบตาต่างๆมาเป็นน้ำที่ผ่านเครื่องกรองน้ำ2ขั้นตอนจาก Colandas ผิวเราก็จะดีอาการภูมิแพ้ก็จะไม่เกิดไม่ว่าจะเป็นอาการคันต่างๆยิ่งถ้าเกิดมีลูกน้อยหรือว่าคนแก่อยู่ในบ้านเครื่องกรองน้ำแบบนี้สำคัญมากนะพี่วิน
ใช่แล้วนะครับและตอนนี้เหลือเวลาไม่มากนะครับ2นาทีสุดท้ายเดี๋ยวเปรียบเทียบให้คุณผู้ฟังดูหน่อยดีกว่าคุณคนชมทางบ้านนะฮะว่าเอ๊ะถ้าเกิดซื้อที่อื่นเป็นยังไง
ค่ะ ซื้อที่อื่นเราสำรวจราคามาให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมขาอย่างอันนี้ตามอินเทอร์เน็ตนะคะ1เซต2ขั้นตอนเหมือนกันราคาอยู่ที่ 1,390 บาทหรือจะเป็นแบบนี้2ขั้นตอนเหมือนกันไม่มีของแถม 1,590 บาทหรือจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมคะ2ขั้นตอนนะคะไม่มีของแถมราคาอยู่ที่ 1,790 บาทค่ะ
ทุกแบบที่วันใหม่หามานะครับบอกเลยว่าเกินพันหมดนะครับแต่วันนี้ราคาของเราใครโทรทันตอนนี้ผมบอกเลย990 บาทพิเศษมากๆจ่ายไม่ถึงพันคุณได้อะไรบ้างคุณได้เซ็ตเครื่องนะครับตัว Colandas นะครับเครื่องกรองน้ำ2ขั้นตอนเฉพาะจุดตัวเครื่องอุปกรณ์มีให้มีไส้กรองด้วยไส้กรองตะกอนหยาบนะครับ1ชิ้นแล้วก็ไส้กรองคาร์บอนอัดแท่งนะครับอีก1ชิ้นนะครับนอกจากนั้นเรายังให้ตัวไส้กรองหยาบให้ด้วยอีก1ชิ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือเขาให้เยอะมาก3ไส้กรองเลยอุปกรณ์พร้อมด้วยราคาเต็มๆ 1,780 บาทแต่วันนี้จ่ายเพียงแค่990 บาทเท่านั้นครับ
รีบโทรมาจับจองเป็นเจ้าของนะคะที่ 026660188 ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ขอบคุณสายจากทั่วประเทศหลายคนหลั่งไหลอยากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเริ่มต้นที่น้ำในบ้านคุณวันนี้จัดไปเลยนะคะกับเครื่องกรองน้ำจากแบรนด์ของ Colandas วันนี้2ขั้นตอนเฉพาะจุดคุณผู้ชมมาพร้อมกับตัว body ตัวนะตัวเครื่องของเขาและก็มีตัวไส้กรองนะคะที่เป็นไส้กรองตะกอนหยาบ1ชิ้นเป็นไส้กรองคาร์บอนอัดแท่งอีก1และแถมฟรีไส้กรองหยาบอีก1ทั้งหมดนี้พี่วินจากราคาเต็มเนี่ยเกือบ 2,000 แต่วันนี้พิเศษสุดเซตนี้จ่ายแค่990 บาทเท่านั้น
ถูกต้องฮะ990 บาทเท่านั้นโทรให้ทันที่ 026660188 นะครับทุกอย่างเริ่มต้นจากน้ำครับถ้าคุณภาพชีวิตของคุณจะดีคุณต้องดูน้ำที่บ้านของคุณว่าสะอาดหรือเปล่าต้องนี่เลยครับ Colandas เรามั่นใจแล้วก็เชื่อถือได้นะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนเจอใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นอกจากน้ำที่เราใช้ดื่มแล้วน้ำที่เราใช้ตามจุดต่างๆในบ้านก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะบ่อยครั้งที่เราต้องพบกับน้ำไม่ใสสกปรกมีกลิ่นมีสิ่งแปลกปลอมในน้ำใช้แล้วมีอาการคันผื่นขึ้นเป็นสิวหรืออันตรายถึงขั้นเป็นโรคผิวหนัง วันนี้ขอเสนอ Colandas เครื่องกรองน้ำ2ขั้นตอนเฉพาะจุดที่สามารถติดตั้งตามจุดต่างๆของบ้านห้องน้ำห้องครัวได้อย่างสะดวกไส้กรองขั้นตอนที่ 1 ผลิตจากโพลีเพปโพลีนกรองขนาด 1 ไมครอนช่วยดักทรายขจัดตะกอนสนิมไส้กรองขั้นตอนที่ 2 ผลิตจากโพลีเพปโพลีนกรองขนาด 5 ไมครอนช่วยดูดจับสีเคมีและโลหะหนักต่างๆเพียงเท่านี้คุณก็จะมีน้ำที่สะอาดใสไร้กลิ่นไร้ตะกอนไว้ใช้ในบ้านได้อย่างสะดวกจะใช้ล้างผักผลไม้ของกินเพื่อประกอบอาหารหรือใช้ล้างหน้าอาบน้ำได้อย่างสะดวกใจยิ่งขึ้นไม่ต้องกังวลกับปัญหาเดิมๆอีกด้วย Colandas เครื่องกรองน้ำ2ขั้นตอนเฉพาะจุด